สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนทุกท่านเนาะมาพบกับสองสแคปากเซเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็น FC ฝั่ง ประเทศลาวหรือว่าประเทศไทยฝั่งอีสานฝั่งต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีอีกครั้งพี่น้อง มื้อนี้สาวแคปากเซก็บ่ได้พาท่านผู้ชมมาบ่ได้ลงคลิปมา 2-3 วันเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแคก็สิมา เว้าเรื่อง การมีลูกครั้งแรกเนาะการมีลูกครั้งแรกหรือว่าการเลี้ยงลูกครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะการเลี้ยงลูกครั้งแรกว่ายากส่ำใดลำบากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ สาวแคก็สิมาเล่าสู่พี่น้องฟัง น้องกุ้งหรือว่าอินเตอร์เนาะเพิ่นก็ได้2 เดือนแล้วพี่น้องชื่อหลินเพิ่นก็ชื่อกุ้งชื่อจริงเพิ่นก็ชื่ออินเตอร์น้องอินเตอร์เนาะน้องอินเตอร์ว่าผู้ใดเป็นคนตั้งเนาะพี่น้องน้องอินเตอร์หั้นก็คือตอนสาวแคเฮ็ดงานจุ่มแซ่บอินเตอร์เนาะสาวแคก็เป็นคนเฮ็ดจุ่มเนาะ เฮ็ดศีลจุ่มเฮ็ดหยังหั้นนะบัดนี้เจ๊เลาก็เลยว่าเป็นคนจัดจุ่มเกี่ยวกับพวกจุ่มพวกผักพวกหยังสาวแคก็เป็นคนเฮ็ดเนาะ ตอนนั้นสาวแคก็ท้องบักใหญ่อยู่พอดีเจ๊เพิ่นก็ว่า ถ้าเป็นผู้หญิงนี่เดี๋ยวเจ๊ตั้งชื่อให้น้องอินเตอร์เนาะเพิ่นก็ ตั้งชื่อให้น้องอินเตอร์สาวแคก็ เลยก็มาชื่ออินเตอร์เนาะออกมาที่หมอเพิ่นถามว่าสิตั้งชื่อแบบใดดีเนาะก็ปรึกษากับบ่าวทุ่งแล้วชื่อคือเจ๊เพิ่นว่าบ่หรือว่าสิชื่อแบบใดเนาะบ่าวทุ่งก็ว่าชื่อน้องอินเตอร์ชื่อน้องอินเตอร์เนาะชื่อน้องอินเตอร์ชื่อเล่นเพิ่นชื่อกุ้งเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมก็ยังบ่ทันรู้ผู้ FC เข้ามาใหม่หรือว่า FC เก่าผู้ลางคนก็บ่รู้ว่าชื่อแนวใดเนาะลูกสาวแคชื่อแนวใดชื่อกุ้งเด้อท่านผู้ชมชื่อเล่น ชื่อจริงเพิ่นก็ชื่อน้องอินเตอร์ ก็บ่คองไผดอกเนาะชื่อแบบ ตามเจ๊เพิ่นตั้งให้หั้นเนาะ แต่ก็มี FC หลายๆท่านที่เข้ามาบอกว่าชื่อแบบนั้นแบบนี้เนาะแต่ สาวแคก็ บ่รู้ว่าสิชื่อจั่งใดดีหรือว่าเป็นแม่ย่าเนาะแม่ของบ่าวทุ่งเพิ่นก็ตั้งชื่อให้น้องแพรวาแล้วก็ ป้าเพิ่นก็ตั้งชื่อให้น้องต้นตาลเนาะน้องต้นเตยโอ๊ยหลายชื่อพี่น้องสาวแคก็เลือกบ่ถูกเนาะสาวแคก็เลยว่าชื่อตามนี้เนาะเพราะว่าเอิ้นหลายแล้วก็ผู้ลางคนก็เอิ้นสิบ่คือกันนะผู้ลางคนก็เอิ้นตามแบบไผแบบมันนะพี่น้อง ตามมักอะนะ สาวแคก็เลยตัดสินใจชื่อกุ้งไปเลยเนาะชื่อกุ้งลูกพ่อทุ่งหยังก็ใกล้เคียงกันเนาะสาวแคก็ชื่อไปเลยนะพี่น้อง แต่ว่าชื่ออินเตอร์ก็เอิ้นอินเตอร์ก็ได้เนาะเพราะว่าใน ใบแจ้งเกิดเพิ่นก็มีชื่ออินเตอร์พี่น้องน้องอินเตอร์ เพราะว่าสาวแคก็มักน้องอินเตอร์ที่เพิ่นแสดงหนังพี่น้องสาวแคมักเบิ่งเนาะและมัก ในการน้องแสดงหนังแบบม่วนแบบ แสดงเก่งอีหลีหั้นนะพี่น้องสาวแคก็มักน้องอินเตอร์แสดงหนังเนาะสาวแคก็เลยมาตั้งชื่อน้องอินเตอร์เพื่อน้องก็สิได้เก่งคือน้องอินเตอร์เนาะ <laughs> ผู้ลางคนก็ว่าสาวแคอ้วนพี่น้อง บ่ได้อ้วนเด้อ ใส่เสื้อสองชั้นหนาวๆ พี่น้อง ก็เอาเสื้อแขนสั้นไว้ออกนอก เอาเสื้อแขนใน เอาเสื้อแขนใน เสื้อแขนยาวไว้ในพี่น้อง เพราะว่าอากาศก็หนาวเย็นเนาะยามเช้า อันนี้ยามเช้าเป็นวันที่ 14 กุมภาพี่น้อง 14 กุมภาก็ขอให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเนาะ มีแต่สุขภาพแข็งแรง ขอให้ฮักกันนานๆ เนาะพี่น้องเนาะ คู่ใดก็ขอให้สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดก็ยังคบกันหรือว่าอิหยังอยู่ก็ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้ฮักกันนานๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรื่อง 14 กุมภาคิดเห็นอยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง ตอนเฮ็ดงานเลี้ยงน้องเนาะ แบบสิมีพวกสาวปอนี่แหละเนาะ สาวปอ สาวจอย เสียงน้อย หรือว่าสาวเพ็ญ สาวเพ็ญ บ่าวน้อยหั้นแหละพี่น้อง หั้นแหละ แต่ก่อนเวลาวันวาเลนไทน์ วันอันนี้แหละ 14 กุมภาก็สิพากันซื้อดอกไม้พี่น้อง เพราะว่าในหลังบ้านที่ว่าขายเฝอหั้นเนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบหั้นเนาะ แล้วก็สิมีดอกไม้ขายทางหลังบ้าน ก็พากัน หลังจากกินข้าวแล้วก็พากันไปซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้ให้กันพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันมีแฟนเนาะ ตอนนั้นเนาะ พากันซื้อดอกไม้ให้กัน สาวแคก็ไปซื้อดอกไม้มาให้หมู่หมดคู่คนเนาะ ให้สาวปอ สาวคำ สาวหมีนะ แต่ก่อนเฮ็ดงานนำกันหลายคน ม่วนๆ พี่น้อง แล้วก็ให้มอบดอกไม้ให้กัน แล้วก็เพิ่นก็ไปซื้อดอกไม้มาให้อีกคู่คน กว่าสิอันนี้เนาะ เพราะว่าหลายคน พอดีกว่าสิฮอดค่ำหั้นเลยได้หลายดอกพี่น้อง ซื้อให้กันเองเนาะ ซื้อแล้วพากันถ่ายรูป แล้วก็พากันหัวม่วนอีหลีตอนนั้น มาเว้าเรื่องน้องกุ้งกันเลยเนาะค่ะ เรื่องน้องกุ้งกันเลย เพิ่นก็ครบ 2 เดือนมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นออกวันที่ 14 เดือน 12 นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเดือน 2 ละ 14 กุมภาเลยพี่น้อง เพิ่นก็ออกวันที่ 14 นี่ ก็วันที่ 14 นี่ครบ 2 เดือนเลยพี่น้อง กะว่าเลี้ยงง่ายบ่ เลี้ยงยากบ่เนาะพี่น้อง กะยากอยู่พี่น้อง กะพอๆ อันนี้กันเนาะ เพราะว่า ถึงว่าสิยากหรือว่าสิลำบากส่ำใด สาวแคก็แบบภูมิใจดีใจนะพี่น้อง ที่ได้เห็นหน้าลูกเนาะ เห็นหน้าแล้วก็ในใจก็อยากได้ลูกสาว ก็ได้ตามสมใจหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าสาวแคจะเวลาไปทำบุญหรือว่าไปไสนะ สาวแคก็สิคิดว่าอยากได้ลูกสาว แล้วก็ขอให้เป็นคนแบบนิสัยดี เป็นคนอิหยังหั้นนะ สาวแคก็แล้วแต่ปรารถนาไปนะ ก็ได้ลูกสาวตามดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลี้ยงยาก หมอก็เป็นบางมื้อเนาะเล็กน้อยหั้นเป็นบางช่วงอารมณ์ของมันพี่น้องเพราะว่า บางมื้อหั้นก็ไห้ซอหมดมื้อบ่หลับบ่นอนเนาะ บางมื้อก็ บ่ค่อยสิกินข้าวพี่น้องบางมื้อก็กินตามเวลามันเนาะ เวลากลางคืนว่ากลางคืนไห้บ่เนาะกลางคืนไห้บ่ก็เป็นช่วงเวลาคือกันพี่น้อง บางทีก็บ่ามื้อเนาะบ่ามื้อบางทีก็ คืนนี้ไห้ซอ กลางเว็นหั้นผัดนอนเนาะพี่น้องเนาะ กลางเว็นเพิ่นผัดนอนบัด พอกลางเว็นไห้บ่นอนเว็นหมดมื้อ ก็กลางคืนหั้นก็นอนแหน่เนาะก็สิเป็นแนวนั้นบางทีก็เวลามันเจ็บท้องหรือว่าซะแค่กินส้มกินหยังผิดมาเนาะพี่น้องเนาะ ซะแค่กินหยังผิดมาเพิ่นก็ เจ็บท้องเพราะว่าลูกหั้นกินนมซะแค่เนาะ ก็สิเจ็บท้องเพราะว่าซะแค่กินส้มกินหยังหั้นนะพี่น้องซะแค่ก็อีต้นลูกเนาะซะแค่ก็เลยสิแบบ บ่ค่อยสิกินอิหยังหั้นนะพี่น้องตอนเดือนนี้ก็เริ่มกินแหน่แต่ว่าบ่ค่อยสิกินแบบแนวส้มๆหรือว่าสิเฮ็ดให้น้องเจ็บท้องหั้นนะซะแค่เดือนนี้ก็ซะแค่ก็อดเนาะเพราะว่าอีต้นพี่น้อง เวลาน้องเจ็บท้องมาเนาะแบบ กินนมหั้นนี่ก็ดิ้นไปดิ้นมาเพราะว่าตีนเพิ่นก็สิถีบๆเลยนะพี่น้อง มันเจ็บท้องนะท้องก็ใหญ่ๆเวลาจับเบิ่งท้องหั้นท้องคือกันกับอึ่งเผาหั้นนะพี่น้อง คุกขากคุกขากเวลาเราทายาให้เพิ่นเนาะ นั่นแหละ ก็สิมีเป็นบางช่วงบางช่วงก็ ไห้ หั้นนะ ไห้ข้าวก็บ่ค่อยอยากกินอิหยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าน้องก็ โตหั้นโตน้อยพี่น้องโตหั้นเนาะโตแบบคือพ่อแหละโตน้อยๆแต่ว่าแก้มหั้นสิใหญ่เลยแก้มหั้น แต่เดี๋ยวนี้รู้ความเด้พี่น้องมักเบิ่งหน้าจ้องหน้าเราแล้วก็เวลาเราเว้ากับเพิ่นเพิ่นก็หัวยิ้มเลยยิ้มยิ้ม คันช่วงเพิ่นอารมณ์ดีเด้พี่น้องคันเพิ่นอารมณ์บ่ดีหั้นหยอกเพิ่นก็ไห้แต่น้องมักอิหยังที่สุดบ่พี่น้อง เวลาเราอุ้มเพิ่นเนาะเพิ่นมักแบบใดเนาะพี่น้อง เพิ่นมักแบบ ให้นั่งเพิ่นมักแบบ เราอุ้มเพิ่นนั่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมักมักบ่ให้เด้พี่น้องนั่ง หรือว่าสิเป็นยืนยืนนี่ ที่หนึ่งเลยพี่น้องยืนมักแรงเพราะว่า โตน้อยอยู่พี่น้องโตน้อยแต่ว่าแข็งคันว่าคนแบบนี้สิบ่อ้วนเนาะ เวลาเราอุ้มเพิ่นยืนน่ะพี่น้องเพิ่นก็ยืนขนาดเด้พี่น้องยืนแต่ว่าคอหั้นก็แข็งบ่แรงเนาะมันก็งอกงอกคอเพิ่นบ่แข็งปานใดหั้นนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่น มักที่สุดก็คือการอุ้มยืนเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเรายืนนะพี่น้อง โตน้องอุ้มเองเพิ่นยืนเนาะยืนในขาเราประมาณนี้นะเราก็อุ้มเพิ่นยืนหั้นน่ะเพิ่นมักที่สุดเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ากินนมบางคนก็ถามว่าคือบ่กินนมซะแค่ซื้อนมกล่องมาให้กินเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็คือสะแค่ว่าในคลิป ตอนนั้นเนาะว่าสะแค่ปัญหาสะแค่ได้ไปหาเงินเนาะไปหาเงินหรือว่าอยู่กรุงเทพบ่หรือว่าอยู่อันนี้โรคโควิดก็เริ่มเงียบไป ແລ້ວເນາະ สาวแคก็ดีใจหลายเนาะ โรคโควิดก็เริ่มจางหายไป ก็ขอให้หายไปในปีเก่าไปซะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวแคก็ตีให้กินอยู่เลย นี่พี่น้อง สาวแคก็ตีให้กิน ตีบ่หลายดอกนี่ เพราะว่าสาวแคอยากให้น้องกินพี่น้อง กินพอได้ สาวแคกะดำไฮ่ดำนาก็สิสบายแหน่ เพราะว่าเฮ็ด อุ้ย ยุงก็หลายพี่น้อง เฮ็ดสองคนบ่าวทุ่งเนาะ จักอันใดบ่าวทุ่งไถนา สาวแคก็พอได้ไปดำนา แม่เอาลูกของสาวแคเนาะ แม่กะ ลาวก็เฒ่าแล้ว คือพี่น้องเห็นแหละเนาะ หูลาวก็บ่ค่อยดี หลานลาวไห้บางทีลาวก็บ่ค่อยได้ยิน แต่ก็ต้องให้แม่เบิ่งเนาะ ก็ดีใจที่ได้อีแม่เบิ่งหั้นแหละพี่น้อง ถ้าว่าบ่มีแม่เบิ่งหั้น จักแม่นสิจั่งใดเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนาสองคน จักแม่นผู้ใดสิได้ดำ จักแม่นผู้ใดจักสิได้กินข้าวหรือบ่นะ เอาง่ายๆ พี่น้อง แต่ก็ยังดีเนาะ ปีนี้บ่าวทุ่งกับสาวแคก็ได้เฮ็ดนาพี่น้อง บ่ได้ขึ้นไป กทม. ดอกเนาะ FC ถามเข้ามาว่าสาวแคกับบ่าวทุ่งสิได้ขึ้นไป กทม. อีกบ่เนาะ ก็อยากขึ้นไปหลายๆ พี่น้อง แต่ว่าด่านก็บ่เปิดแน่ แล้วก็มีลูกแน่นี่แน่เนาะ แล้วก็ลูกหั้นก็บ่กินนมงัว กินแต่นมของสาวแคเนาะ ตอนแรกๆ หั้นตอนอยู่กำเนาะ นมสาวแคบ่มา สาวแคก็ซื้ออันนี้มาให้เพิ่นกินเนาะ ซื้อนมงัว เพิ่นก็กินอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ดูดเป็นบางช่วงเนาะ บางช่วงเพิ่นก็บ่ดูด เพิ่นก็สิใส่ฟัน เพิ่นก็เต็ก เต็กอันนี้เนาะ บัดนี้น้ำมันก็ไหลออกมา เพิ่นก็กินเนาะ แต่ว่าให้เพิ่นดูด เพิ่นบ่ดูดนะพี่น้อง บ่ดูดพอดีเนาะ แต่ว่าถ้าว่าไหลใส่ปากเพิ่นก็กิน ถ้าเฮาบีบใส่เพิ่นก็กิน บางทีคันเพิ่นใส่ฟันกัดกัด บางที แล้วก็บางครั้งสาวแคก็บ่ได้ค่อยเอาคลิปลงเนาะ นานๆ เอาคลิปลงเทื่อหนึ่ง ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชม หรือว่าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนหลายๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าคือสาวแคบอกเลยเนาะ บางทีกลางเว็นเพิ่นบ่นอน เพิ่นก็โซอยู่เบิดมื้อ สาวแคเติมเงินไปแล้วก็บ่ได้หลิ้นโทรศัพท์เลย ภายในมื้อนั้นก็บ่ได้หลิ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ก็บ่ค่อยได้ตอบแน่ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวแคก็พยายามตอบคอมเมนต์สู่ผู้สู่คนเนาะ สาวแคก็ต้องตอบให้หมดพี่น้อง เพราะว่าสาวแคได้อ่านคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามา สาวแคก็ดีใจเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่คนให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจและติดตามผลงานสาวแคก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ เพราะว่าผลงานสาวแคก็อัดคลิปก็บ่แม่นสิแบบอันนี้ดอกเนาะ ก็คลิปแบบบ่ได้หาอยู่หากินหั้นนะ คือสาวแคก็ว่าเนาะ คลิปก็เว้าแต่ในเฮือนจั่งซี้เนาะพี่น้อง หรือว่าคลิปกินประมาณเนาะ คลิปกินก็บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนเป็นมือกล้องให้หั้นนะ ถ้ามีคนเป็นมือกล้องให้พี่ท่านผู้ชมก็อาจสิอยากเห็นโตสาวแคแบบเฮ็ดกินนำเนาะ ເພາະວ່າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະຢູ່ພາຍໃນວັດເພິ່ນກະ ໃນບ້ານຂອງສາວแคเองกะมีแขกรับเชิญเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวแคก็บ่ได้ไปอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง มีแขกรับเชิญใหญ่เລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. มื้อหนึ่งเพิ่นก็ขี่รถใหญ่สองสามคันไปเนาะ ขี่เข้าไปในวัด เพราะว่าคนในบ้านกะแต่เช้าๆ พู้นเนาะ คณะบ้านประกาศให้ออกไปในวัดเนาะ เพื่อนสองสามคนแบบไปต้อนรับ ไปต้อนรับอันนั้นพี่น้อง แบบเป็นรองของนายกเนาะพี่น้องเนาะ สาวแคเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง จัก แต่เขาว่ารองนายกเนาะ แต่สาวแคก็บ่ฮู้คือกัน แต่เพิ่นว่ารองนายกเพิ่นออกมา แบบออกมาเยี่ยมยามเนาะ มาเบิ่งประชาชนหั้นนะพี่น้อง เบิ่งว่าเป็นจั่งใดภายในบ้านหรือว่าอิหยังหั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่วัดพู้นแหละ เพิ่นก็สิถามอาชีพหยังหยังประมาณนั้นเนาะ ก็บ่ฮู้กัน แล้วก็ต้อนรับ แล้วก็สิมี เห็นเขาเจ้าเตรียมแต่วานนี้เนาะ ก็สิมีดอกไม้ แบบห้อยเป็นพวงมาลัยนะพี่น้อง ห้อยเป็นพวงมาลัย ได้ยินว่ามา 12 คนหรือว่าแปดคนเนาะ ผู้ลางคนก็ว่าแปดคน ผู้ลางคนก็ว่า 12 คน สาวแคก็บ่แน่ใจพี่น้อง สาวแคก็เลยเว้าบ่ถึงเนาะ เพราะสาวแค โตสาวแคอยากไป อยากไปพี่น้อง อยากไปเห็นเนาะ อยากไปเห็น บ่เคยเห็นแบบคนในเมืองหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะ แบบลงมาเนาะ ลงมาในบ้านนอกหั้นนะพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ สาวแคก็อยากไปเห็น อยากพาไปเบิ่ง แต่ว่าสาวแคบ่มีโอกาสพี่น้อง นี่มีแต่โอกาสกวย กวยอู กวยอูน้องกุ้ง บ่มีโอกาสได้พาพี่น้องได้ไปเบิ่งเลย สำหรับคลิปนี้สาวแคก็สิขอจบคลิปเนาะ ว่าเลี้ยงน้องกุ้งเป็นจั่งใดเนาะ กะพี่น้องกะเมื่อยบ่ กะบ่เมื่อยปานใดพี่น้อง แต่ว่าหิวหลับหิวนอน <laughs> แต่ได้เห็นหน้าน้องกุ้งแล้วก็หายเมื่อยพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นหน้าลูกแบบคือแก้วตาดวงใจนะ เวลาสาวแคแบบเคยเครียดให้แม่หรือว่าเคยอิหยังหั้นนะพี่น้อง สาวแคก็มาคิดว่าเลี้ยงลูกมันยากส่ำใดหรือว่าอิหยังหั้นนะ แม่แบบยอมแทนตา ยอมตายแทนลูกได้อิหยังประมาณนี้เนาะ แบบสาวแคก็เคยคิดมาแต่ก่อนหั้นนะ แต่ก่อนก็ผู้ใดคือกัน แล้วก็เคยแบบสิเถียงแม่บ้าง หรือว่าสิอิหยังหั้นเนาะ แต่พออันนี้เฮาก็คิดได้ แต่ช่วงหนึ่งเฮาเคยแบบเฮ็ดให้แม่เสียใจอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง สาวแคก็คิดได้เนาะ ว่าเวลาแม่เลี้ยงเฮามาตั้งแต่โตน้อยๆ ออกมาใหม่ว่าเลี้ยงยากส่ำใด แล้วก็คลำของกินเนาะ คือสาวแคคลำ แล้วกินข้าวกับเกลือแหน่ กับน้ำปลาแหน่เนาะ แม่ก็ยอมเพื่อให้ลูกหั้นมีน้ำนมกินเนาะ ย้านนมเสีย ย้าน กินหยังผิดก็สิน้ำนมเสียนะพี่น้องเนาะ สาวแคก็เข้าใจเลยพี่น้อง ก็ดีใจหลาย สาวแคได้น้องกุ้งมาเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแคขอจบคลิปพี่น้อง ถ้าไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจสาวแคเด้อ ฝากกดติดตามพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามสาวแคนำแหน่เด้อพี่น้อง ขอให้ฮอด 10,000 ไวๆ เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง 7,000 อยู่ 1 ปีผ่านมาก็ยัง 7,000 1 ปีกว่าๆ เลยพี่น้อง ยัง 7,000 อยู่เนาะ ขอให้พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมของสาวแคนำแหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ให้กำลังใจเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ FC ใหม่เข้ามาก็ให้กำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปเลยเด้อท่านผู้ชม บ๊ายบาย